ให้ธรรมะเป็นเครื่องนำทาง ให้จิตใจมีความสงบสุข มีเข็มทิศแห่งธรรม ชี้นำทางในการใช้ชีวิต พบเส้นทางแห่งความสุข ทิศธรรมชี้นำจิตชนะใจตนวันนี้นะครับ เราก็ยังนำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ผมขอ นำเรื่องของหลวงปู่ทองรัตน์ กันตสีโล หลวงปู่ทองรัตน์กันตสีโล พระอริยสงฆ์ที่เป็นหนึ่งในกองทัพธรรมที่หลวงปู่มั่น ให้ความมั่นใจวางใจ หลวงปู่มั่นได้กล่าวกับหลวงปู่ทองรัตน์ไว้ตอนหนึ่งว่า ทองรัตน์ เดี๋ยวนี้จิตของท่านเท่ากับจิตของผมแล้ว ต่อไปท่านจะเทศจะสอนคนอื่นก็จงสอนเถิด หลวงปู่ชาสุภัทโท และหลวงปู่กินรีจันทิโย ท่านทั้งสองเคยฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองรัตน์ อุปนิสัยของหลวงปู่ทองรัตน์คือ ท่านมีอารมณ์ขัน พูดจาโผงผาง เสียงดังกังวาน ลูกศิษย์ลูกหายำเกรง มีนิสัยแผลงๆแปลกๆ มีครั้งหนึ่งท่านได้จำพรรษากับหลวงปู่เสา กันตสีโล มีพระรูปหนึ่งปฏิบัติ จนคิดว่าตนเองเหาะได้ ในขณะที่เอะอะโวยวายอยู่นั้น หลวงปู่เสาได้บอกหลวงปู่ทองรัตน์ว่า เอามะ ทองรัตน์เอามะ ท่านลุกขึ้น อัดกำปั้นใส่กกหูพระองค์นั้นเต็มแรง จนพระรูปนั้นได้สติกลับมา หลวงปู่ชาสุภัทโทเล่าว่า แรกๆ ผมคอยเฝ้าสังเกตพระอาจารย์ของผมคือ อาจารย์ทองรัตน์ และเกิดสงสัยในตัวท่านมาก บางคนถึงกับคิดว่าท่านบ้า ท่านมักจะทำอะไรแปลกๆ หรือเกรี้ยวกราด เอาบรรดาลูกศิษย์ของท่าน อาการภายนอกของท่านโกรธ แต่ภายในใจของท่านไม่มีอะไร ไม่มีตัวตน ท่านน่าเลื่อมใสมาก ท่านเป็นอยู่อย่างรู้แจ้งและมีสติ จนถึงวาระที่ท่านมรณภาพ หลวงปู่ทองรัตน์ท่านได้เล่าประสบการณ์ภาวนาของท่าน ให้ลูกศิษย์ฟังเพื่อเป็นอุบายสอนใจ เช่นครั้งหนึ่งท่านออกธุดงค์อยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่ง ท่านได้ปรากฏ และเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืน ได้เกิดนิมิตเห็นยักษ์ตนหนึ่ง รูปร่างใหญ่โตน่ากลัวมาก ตัวเท่าภูเขากระโดดมาขวางท่าน ท่านระลึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับ ถ้าไม่ดับถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งลวง ท่านจึงตะโกนอยู่คนเดียวในป่าว่า ผีบ้าหน้าหมา มึงตั๋วกู ยักษ์ผีบ้าหน้าหมา มึงตั๋วกู พูดอย่างนั้นจนนิมิตนั้นหายไป ขอให้มีสติในการรักษาจิต อย่าได้มีอุปสรรคใดๆ จิตใจแจ่มใส พบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญทั้งทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน มีดวงตาเห็นธรรม ด้วยอำนาจศีลสมาธิปัญญา ขอให้ส่งผลให้ทุกท่าน ทุกดวงจิต ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สา